การแสดงค่ะ วันนี้ 6 ชุดนะคะ ชุดแรก จะเป็นเจ้าเงาะกับรจนาใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีนาง 12 มีเด็กเลี้ยงแกะ มี ระบำอะไรนะฮูลาฮูลาเมื่อกี้ของ อาวายนะคะ แล้วก็เมาคีลูกหมาป่า กิจกรรมในวันนี้นะที่เกิดขึ้นได้ทราบจากท่านผู้บริหารสถานศึกษาว่าน้องๆมีเวลาเตรียมตัวน้อยมากนะคะ แต่ที่แสดงออกมาพอเห็นถึงความตั้งใจในการที่จะช่วยทำกิจกรรมนี้ให้มีความสุขแล้วก็สนุกสนานนะคะ กิจกรรมที่เราร่วมกันดำเนินการเนี่ยนอกจากความสนุกเสียงหัวเราะที่เราได้แล้ว แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการที่จะทำให้พวกเราเนี่ยอยู่ร่วมกัน โดยที่รู้จักให้อภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเรื่องบท ละครต่างๆ หรือการแสดงออกที่อยู่ในกลุ่มคนหมู่มากนะ เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่ช่วยให้น้องๆเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตอยู่กับกลุ่มคน อยู่กับ พี่น้องอยู่กับเพื่อน แล้วก็อยู่ในชีวิตในการทำงานต่อไปนะคะผอ.ก็ต้องขอขอบคุณนะคะตั้งแต่ผู้บริหารสถานศึกษานะคะ ท่าน เขาเรียกว่าผู้บังคับกองใช่ไหมคะทั้งลูกเสือแล้วก็ยุวกาชาดนะคะ รวมทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองที่มาเป็นกำลังใจนะคะ แล้วที่สำคัญคือน้องๆนะคะ น้องๆนักเรียน 15 โรงเรียนที่เข้ามาสู่ค่ายลูกเสือยุวกาชาดในวันนี้นะคะ นอกจากวันนี้แล้วพรุ่งนี้เมื่อกี้ผอทราบว่าท่านต้องไปเดินทางไกลด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็โหดมากเลยตื่นตี 5ใช่ไหมลูกนะตื่นตี 5ตื่นตี 5ก็เป็นกิจกรรมที่จะทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ร่วมกันดำเนินภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จนะคะผอ.ก็ขอขอบคุณกิจกรรมทุกกิจกรรมทุกการแสดงที่น้องๆช่วยกันแสดงออกมาถึงความร่วมกันสมัครสมานสามัคคี เมื่อกี้ผอ.ไม่ได้หลับไม่ได้กระพริบตาเลยนะ <laughs> จับตามองทุกกิจกรรมนะแล้วก็สนุกสนานไปในทุกๆเรื่องที่แสดงให้ชมนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณที่ร่วมกันดำเนินการ แล้วก็ขอปิดกิจกรรมรอบกองไฟในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับในหมู่กับหลังหันวางอาวุธแยก